เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ก้องอยู่ในหัวของผม ยุค เก้าสิบ ในญี่ปุ่น อินเทอร์เน็ตเพิ่งเริ่ม เพื่อนของผมเล่าถึงบทกวี นรกของโทมิโนะที่ว่ากันว่าน่ากลัวจนถึงตาย ผมไม่เชื่อหรอก คืนนั้น ผมไปค้นห้องสมุดเก่าๆ จนเจอบันทึกเล่มหนึ่ง มีบทกวีที่ถูกเขียนด้วยลายมือหวัดๆ ชื่อของมันคือโทมิโนะจิโกคุ ด้วยความอยากรู้ ผมเริ่มอ่านบทแรก เสียงของผมสั่นเครือเล็กน้อย เหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านมากระทบผิว ระหว่างที่อ่านบทที่สอง ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังกระซิบอยู่ข้างหู แต่เมื่อหันไปมอง ก็ไม่มีใครเลย โทรศัพท์บ้านดังขึ้น ผมรีบรับสาย แต่ปลายสายกลับเป็นเพียงเสียงซ่าๆที่น่าขนลุก เหมือนไม่ใช่เสียงของคน ผมเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย เงาในมุมห้องดูเหมือนจะขยับได้เอง ทั้งๆที่ไม่มีลมพัด ผมก้มลงมองบทกวีอีกครั้ง แต่ตัวอักษรบางคำกลับดูเหมือนจะเปลี่ยนรูปร่างไป เหมือนมีใครมาเขียนทับ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ก้องอยู่ในหัวของผม ผมทนไม่ไหวแล้ว ในความมืดจากมุมห้องที่ผมหวาดระแวงมาตลอด มีบางสิ่งกำลังปรากฏตัว รูปร่างของมันค่อยๆชัดเจนขึ้น ผมพยายามจะหนี แต่ขยับตัวไม่ได้ มีมือเย็นเฉียบ เหมือนน้ำแข็งกำลังสัมผัสที่ใบหน้าของผม เสียงกระซิบนั้นกำลังอ่านบทกวี บทกวีที่ผมไม่กล้าอ่านจนจบ แต่ตอนนี้มันถูกอ่านจนจบแล้ว ด้วยน้ำเสียงของนรก ไม่มีใครพบเขาอีกเลย เหลือไว้เพียงห้องที่ว่างเปล่า และความเงียบที่น่าสะพรึงกลัว พร้อมกับบันทึกต้องสาปที่ยังคงเปิดรอ ผู้ที่กล้าพอจะท้าทาย